หมดดีครับผมตั้งแต่ทางที่ประกันทุนดีครับ
เด็กพร้อมแล้ว ยืนตรงเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าท่าต้นไม้ พนมมือคล้ายท่าไหว้ชูขึ้นเหนือศีรษะ ยืนตรงยกเข่าขวาขึ้นค้างไว้
แม่มันเหนื่อย
นับหนึ่งถึงห้า
นี่ครับเป็นหนึ่ง
คล้ายท่าไหว้ชู ท่านกบิน ยืนตรงมือทั้งสองชิดลำตัว ค่อยๆเหยียดเท้าซ้ายไปด้านหลัง เอนตัวมาด้านหน้า
แค่นี้ไงไง
ท่าพระจันทร์เสี้ยว
ต้องนั่งแบบนี้ด้วย
ยืนตรงเท้าชิด
แต่มันจะ
พนมมือห้า
งง
สาม สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง
ขอบคุณครับ